สวัสดีครับพบกับช่องปู่ย่าหลานโดย
สวัสดีค่ะ น้องออลี่
วันนี้เราจะพาน้องอลีนไปซื้อของเล่นที่ไหนเอ่ย
ร้านแม่นู๋แดง
ไปกันเลยไหมไป
ซื้อขนมหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ เลือกเลยจ้ะ อ่ะใส่นี่เลยจ้ะ ขนมใส่นี่เลยค่ะ
นี่มีตะกร้าใส่ให้ด้วย โอ้ยมีฮัลโหลด้วยโทรศัพท์
อายุ
โทรหาแม่หนูแดง
หยิบเลย อันนั้นจะเป๊ะๆในปาก
ปะแปะ
จ้าเป๊ะๆในปาก
หยิบสองอันเลยลูก สองอัน
อันเหรอ
เออสองอันเลย
สองรถเหรอ
เยลลี่ไหมจ๊ะเยลลี่ไหม
เห็นดีไหม ปลูกดีไหม
มันเป็นช็อกโกแลต
เออ สีอะไร
ได้เลย เอาอะไรอีก
อะไรอีกไหม
อะไรป่ะจ๊ะ
หนูจะเอาอะไรอีกไหม
เอาอะไรเดี๋ยวนี้ไหม ได้เลย
พอแล้ว
แล้วก็เอาอะไรอีกของเล่น
<laughs> ของเล่นอะไรดีจ๊ะดูซิ
อะไรลูก อะไรชี้อะไรลูก
ตัวตุ๊กตา
<laughs> ตุ๊กตากระดาษ
อ๋อตุ๊กตา กระดาษนี่ของเล่นโบราณเลยสมัยปู่เด็กๆปู่ก็เล่นนะ
ชอบเล่น
ชอบเล่น
อุ้มหน่อย
ปู่เล่นกับพวก
พี่พี
ผู้หญิงเขาเล่น ต้องสอยเบาๆแบบ
ดึงมาได้ไหม
อุ้มหนูดูหน่อย
เดี๋ยวให้แม่สอย
ได้เลยจ้ะ
มันมีหลายลายให้เลือก
จ้ะมันมีหลายแบบจ้ะ
เอา ผู้หญิง
มีผู้หญิงทุกอันแหละ
โอ๊ะ
อ้าวเลือกตรงนี้เลยจ้า
นี่เลือกเลย
เปิดได้เลยเปิดได้เลยจ้ะ
อะไรไหนจ้า จับมีสองลาย
มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่นี่ตัวเล็กอันนี้ตัวใหญ่
นี่
นี่ตัวใหญ่อยู่โน้น
ละเอียดทำไมต้องมีแบบนี้ด้วย
เขาเอาไว้เหน็บไว้ให้เสื้อมันหลุดไงลูก
เอาไว้เหน็บไงไว้เหน็บ นี่ไงเหน็บผู้หญิงเนี้ยเป็นตุ๊กตาใส่เสื้อผ้า
เปลี่ยนชุดให้เขาไง อันนี้นะอันใหญ่นี่แหละเนาะ
อ้าวชอบตัวเล็กอ่ะ มีหลายแบบ
อันใหญ่นี่แหละมีเสื้อผ้าเยอะด้วย
ชอบตัวเล็กตัวใหญ่ดี <laughs> ชอบตัวเล็ก
ดึงมาดึงมาให้แม่ก็ดึงให้
อ้าว นี่มันมีข้างหน้าข้างหลังด้วยเยอะเลย
ข้างหลังข้างหน้า
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
ไหนไหน
ให้แม่ดูก่อนเท่าไหร่
มาคิดให้มาคิดให้ก่อนจ้ะ20 40 บาทจ้า
ร้านแม่หนูแดงก็มีของเล่นมีขนมขาย เพื่อนๆผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้นะจ๊ะ นี่งู
โอ้ย
ดูข้างหลัง
นี่ไงครับ
มีตุ๊กแกด้วยนะ
มีตุ๊กแกด้วย
ระวังมีหนอนด้วยว่ากินในตัวไซ
นี่ แล้วตุ๊กแกของไปไหน
นู่นตุ๊กแกอยู่นี่
ตุ๊กแกตัวใหญ่เลย
นี่ จระเข้ก็มีตุ๊กแกก็มีป่ะ นะ
แล้วนี่ไงปูลาตัวเล็ก
จิ้งจก
ได้แล้วจ้า 40 บาทจ้า
เท่าไหร่คะ
นับเป็นเปล่ามาน้ำให้ นี่นะจ๊ะ40 บาทจ้านี่เก็บไว้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ไว้มาใหม่นะจ๊ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ปุลามาเล่นอันนี้กันค่ะ
อะไรเหรอลูก
ตุ๊กตา
ว้าวตุ๊กตากระดาษ
ตุ๊กตากระดานของโปรดหนูเลย
ตุ๊กตากระดาษนะจ๊ะนี่
หนูชอบมากเลยวิเชีย
มีเสื้อผ้ามีตัวตุ๊กตาให้ด้วย
มีสองตัวพอดีเลย
เล่นอะไรจ๊ะ เล่นอะไรกันเอ่ย
เล่นตัวตุ๊กตากัน
เหรอ
ค่ะ ถ่ายดึงออกมาเลยนะคะท่านผู้ชม
อุ้ยน่ารักจังเลยตุ๊กตา
กลางมาแล้วเราแกะตุ๊กตากัน
โอ้กางได้ด้วย
แกะมาเลยแกะมา
หนูขอตัวนี้
ช่วยแกะย่าช่วยแกะตัวแกะเสื้อผ้ามาเลย
เดี๋ยวด้วยจ้ะ
นี่มาแล้วหนึ่งตัว
สวัสดีค่ะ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 
สีสวยอะไหนย่าดูดิ
นี่
โอ้โห
หนูชอบตัวนี้เฮ้ยค่ะ
สวยมาก เหมือนออลีนเลยอ่ะดูดิ นะใส่กระโปรงใส่กางเกงขาสั้น รองเท้าสีชมพูซะด้วยดูดิใส่ชุดสีชมพู โอเคสวยจังเลยนะ
หนูแต่งตัวสวยบอกแหละ
หัวหลุด
ทรงผม
ไม่ต้องใส่หรอก
ไม่ใส่ก็ได้ โชว์ให้พี่พีดูดิสีนี้
โอ้ยตรงหลุด
อุ้ย
ใส่หมวกด้วยไหมเธอ
ถูกข้างเปล่าวะ
เนี่ย
เห็นไหม
นี่ค่ะละใครสวยกันนะคะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
สวยไหม เอ๊ สวยจังเลยสวยไหมคะ
ขอดูหน่อยค่ะ
เอ๊
จะบอก
อุ้ยหัว หัวกระเด็นเลย
ย่าต้องเปลี่ยนลมผมเนี่ยเอาตรงไหน
โอเคค่ะโอเค บ๊ายบาย
ค่ะค่ะ